สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนลนะครับ เพื่อนๆรู้สึก รำคาญไหมครับกับการที่มือถือของเราเนี่ยนะครับสะกดคำให้นะครับ โดยอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วบางทีเราก็เผลอไปกดส่งให้เพื่อนๆ ซึ่งบางคำมันก็ผิดนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆรำคาญนะครับ เราสามารถตั้งค่านะครับ ไม่ให้มือถือของเรานะครับ สะกดคำให้แบบนี้นะครับ วิธีการจะเป็นยังไงครับ ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเข้าไปที่ การตั้งค่านะครับ สำหรับมือถือ ไอโฟน นะครับ การตั้งค่านะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนขึ้นมานะครับ มาที่คำว่าทั่วไปนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นเลื่อนขึ้นมานะครับ ให้มาเลือกที่คำว่าแป้นพิมพ์นะครับ แตะไปเลยนะครับ จากนั้นจะสังเกตดูตรงนี้เห็นเห็นคำว่าแป้นพิมพ์ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้จะมีเมนูแก้ไขคำผิดอัตโนมัตินะครับ ก็ให้เราปิดไปเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือการคาดเดาอัตโนมัติเนี่ยนะครับอ่ะโทษทีการคาดเดาเนี่ยนะครับ ก็อันนี้ก็ให้ปิดไปเลยนะครับ จากนั้นเรากดแบ็กกลับไปเลยครับ แล้วเราไปดูอีกทีนึงครับว่าการป้อนคำให้อัตโนมัติเนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ เนี่ยครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ มือถือของเราก็จะไม่มีการป้อนคำแบบอัตโนมัตินะครับ หรือว่าการคาดเดาให้เรานะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ อยากจะแก้ไขการป้อนคำอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ก็สามารถทำคลิปทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ